สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ พบพ่อกับสองน้องเดือนคือเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง เมื่อนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตเทียงเนาะพี่น้อง มารีวิวบางเทียง เทียงหน้าหน่อย ฝีมือบ่าวบุญเพ็งพี่น้อง เสาหกต้น
สวัสดีพี่น้อง
เป็นอะไร
กำลัง ใส่จะยังมันก็เอิ้นตรงมันนี่แหละประมาณนี้แหละตรงแต่ว่าคดแหน่จักหน่อยพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ใหม่เลื่อยเองมือใหม่
ตรงบ่ตรงพี่น้องเอ้ย
ตรงแต่ว่าคดแหน่จักหน่อย
<laughs> เออบ่เทตีนเจ้าเทแบบนี้ติ แล้วเอาลิ้นมาลาดปวกจังบ่ขึ้น เที่ยงหน้าพี่น้องเอ้ยฮะก็ได้ซ้ำนี่แหละเที่ยงที่พี่น้องเห็นที่เขาถ่ายให้เบิ่งก็คือเที่ยงผู้เฒ่าควันพี่น้อง แล้วแหละพี่น้องเอ้ยยังแต่เที่ยงเฮานี่แหละสบายดีป่ะลุงดูลูก
ไปดีป่าลุง
น้องเดือนมายังมื้อนี่ ออกมาเฮ็ดมาเบิ่งพลอยเที่ยงหน้า เฮ็ดผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มองเที่ยงเก่าพี่น้องเฮาก็ยังบ่ได้เก็บบ่ได้เมียนพี่น้อง เฮาก็ยังบ่มีเวลา หลังจากที่เฮาเฮ็ดเที่ยงเฮ็ดเที่ยงแล้วพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยจังสิได้เก็บทำความสะอาดแท้นี่ก็พี่น้องเอ้ยจังสิได้จูด ไม้เที่ยงเก่ามันก็ดอกก็ยังเลยพี่น้องเอ้ยปวกกิน สังกะสีก็ยังย้ายยังบ่ได้เก็บพี่น้องเอ้ย แค่บ่มีเวลา ก่อนอื่นเบิดก็ไปที่กลับมาเบิ่งช่องน้องเดือนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือกดติดตามให้แหละพี่น้อง มักบ่มักก็อย่าลืมกดติดตามให้เฮาต่อไปก็สิมีคลิปเด็ดๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้อง ปุ่มแดงๆให้แหละพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เฮาพี่น้องเอ้ย
เป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเพ็งเฮ็ดเที่ยงนี่เด้อพี่น้อง
<laughs> เป็นกำลังใจแบบบุญเพ็งเฮ็ดเที่ยงในพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินจ้างสร้างดอก
กดไลค์กดแชร์
เฮ็ดเองเป็นบ่เป็นก็เฮ็ดตรงบ่ตรงก็เฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย นี่คือตรงบ่ตรงเนาะพี่น้อง แปดปูก็สิพออยู่บ่ได้เดียว เที่ยงไห้เที่ยงหน้าพี่น้อง โอ้กกพางดอกงามมาเดียว อันแล้วก็เที่ยงหน้าห่างอีกพี่น้องเอ้ยทางนั้นก็ เที่ยงหน้าสาวพี่น้องเขาปีนี้เพิ่นก็คือสิได้อยู่เที่ยงน้ำเฮานี่แหละ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนากับเฮาเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดน้ำเฮาเพิ่นบ่มีผู้ชาย บ่าวบุญเพ็งขาไทย ไก่ก็หยุบๆอยู่ไก่บ่ตะควันพี่น้องเอ้ย น้องเดือนอย่าขึ้นไปลูกมันสิตก รีวิวตรงไห้ตรงหน้าพี่น้องเอ้ย
อย่า ไม่มันมีเสียน
ประมาณนี้แหละ
มีเสียนมีน้ำมันจะ
อยู่ก็อยู่ติดหวยพี่น้องก็อุดมสมบูรณ์อยู่จักหน่อยก็ไผ่ ก็ไผ่ก็หลายพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นปลูกไว้พี่น้อง พังเพิ่นคุยโทรศัพท์พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ่าวควันพี่น้อง
กราบแบบงามพี่น้อง
น้องดาเฮ็ดหยังอะนะ น้องดา
เมาลูก เมาลูกพี่น้องเมื่อนี้เอาลูกเอาหลานพี่น้องนี่ลูกลูกพี่น้อง
น้องมัดดาพี่น้องลูก
บายบายเพิ่นดู บาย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  บายดูพูดบายดูไผน่ะ
น้องมัดดา โอ้โหเรื่องพี่น้องค่าอย่างเดียวลิ้นอย่างเดียวอันนี้ก็อูพี่น้อง อูน้องมัดดา ประมวยคุยโทรศัพท์ ลักอันลักผูกอูก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
สวย
เอาลูกออกมาลูกก็อยากนอนแล้วก็ผูกอูให้ลูกพูนมีแต่กิน
กินปูน
เก็บกินปูน ขี้งัวแห้งก็เก็บกิน
ตบ ตบ ตบกินไม่อีก ตบเข้าไปอีก
ดอกควันหยอกล้านพี่น้องเอ้ย
ยืน
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยทงไห้ทงหน้าเฮา ยังบ่ได้ตัดอยู่พี่น้องเอ้ย ต้นขี้เหล็กนี่ยังบ่ได้ตัดอยู่พี่น้องมันไก่เที่ยงเฮาเนาะพี่น้อง เฮาก็สิตัดออกพี่น้องพี่น้องว่าจังใด
ใส่อันหนึ่ง
มาถ่ายมาเบิ่งบ่าวบุญเพ็งเฮ็ดเที่ยงพี่น้องเอ้ย มาถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งว่าเป็นจังได ช่วงโควิดพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้แหละ นี่ออกมาอยู่ไฮ่อยู่หน้าเฮ็ดเที่ยง หลังจากที่เราเฮ็ดเที่ยงแล้วสิออกมาอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย ย่านโควิดพี่น้อง
บ่ตรงก็อย่ามันตรงนี่
มึงสิปะจะใส่ไผมึงแม่นบ่พ่อมึงมึงถึงจะใช่ไหม
อื้อหือ
ตรงบ่ตรงพี่น้อง
ฮะ มึงก็จะใส่เมื่อกี้นี่แม่นบ่
ใส่จักโตสองสี่หก หกโต ไม่เธอได้สิพ่ออยู่บ่
พอ
พ่อบ่ แป้นนี่บ่พอเนาะ
เปลี่ยนเรื่อยๆใหม่
เหนื่อยไหมอย่างนี้บัดนี้
มันเก่าแล้ว
ปีกมันก็ลืมเอา ให้มันพอ โอ้พี่น้องเอ้ยเถียงก็ยากบ่มีไม้พี่น้องเอ้ย ไม้บ่พอ ไม้ก็ซื้อเพิ่นพี่น้อง เสานั่นนี่เด้สาเสียไว้ต่อคือเป็นซ่านบ่
อืม
เฮาบ่มีเฮาบ่มีไม้พี่น้องเอ้ยซื้อไม้เพิ่น ซื้อไม้ย่างเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ป่าย่างอะนะพี่น้อง ซื้อเพิ่นก็ต้นละสองพันปลาย สองพันห้าต้นละสามพันเฮาก็บ่ได้มีเงินปานนั้นพี่น้อง หา ลืบเอา อันนี้ก็ไม้บ่เท่าควันพี่น้องเอ้ยเพิ่นตัด เพิ่นตัดแล้วเพิ่นให้บ่าวบุญเพ็งเลื่อยให้ เพิ่นเฮ็ดเถียงเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเถียงเพิ่นนั่น เพิ่นเอา ไม้สี่ห้าเส้นนี่แหละเลื่อยหาเพิ่นก็ให้บ่าวบุญเพ็งเลื่อยเอา บ่าวบุญเพ็งก็เลื่อยก็ลืบเอาแหละพี่น้อง เอาผู้ใดมาเฮ็ดเป็นเถียงนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันบ่มีเถียงก็จักสิไปอยู่ในไสยามไร่ยามนากะ ฝนตกสาๆขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาอยู่เถียงก็ไคแน่ ปีหนึ่งออกมานอนนาอีกเลยพี่น้องเอ้ย เอาลูกออกมานอนนำ เอาน้องมาด่าแล้วออกมานอนนำ บอกมาบ่ได้แล้ว มีผู้เอาให้ เสียงเขาเฮ็ดอิหยังอยู่ห้วยถ้ำๆเขาไล่ปลาซิวบ่ เฮ็ดผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เสื้อก็ปี๊บ สกปรกสกมกพี่น้อง ดำอยู่ปื้อปื้อ
เสือคนดุก็นั่นเองแหละ
หรือว่าใส่เสื้อใหญ่ๆนี่อยากเฮ็ดแบบว่าเป็นทรงเกาหลีบ่สไตล์เกาหลีบ่หรือจั่งใด
ครับ
<laughs>
มา จะลองย่อแป้นใส่บัดนี้พี่น้องใส่ซื่อ
เออ เอาน้องน้องเดือนได้เอาน้องลูก ปูมา
ๆอ่ะก้อยพอดีเลยพี่น้อง พอดีเป๊ะ
ปูแป้นพี่น้องเพิ่นเอาแป้นขึ้นลองเบิ่งโอเคแล้วเพิ่นว่าแป้นนี่ใส่ทั้งห้องห้องตัวนั้นเด้อห้องตัวเฮาสินอน
พี่น้อง
ห้องนอนห้องพู้นแหละห้องนี้ก็ตอกบ้านเด้รู้สึกเกยไปทางใดเสร็จไปทางใดเฮ็ดเกย
คุณแล้วออกมาอีกทาง
เฮ็ดเอานี่บ่ถ้าแม่ว่ามุงมุงแล้วสังกะสีหญ้าแล้วมุงสัตว์ลงเลยเพิ่นว่า
เอาให้มันจุบก่อนตัวนี้เอาไปสิไม่มือก็บ่ได้มีเช็ดเกยกี้กระทาจับใส่รถได้เกยมา
อืม
เกี่ยวก็บ่ได้เฮ็ดซะ
อุกอีเลยพี่น้องเอ้ยสุดท้ายเฮ็ดเที่ยงแหละสุดท้ายมีเงินซื้อสังกะสีเฮ็ดจั่งใดสานอันนั้นเด
เบิ่งไป้
สานใบตองมุงเอาสานไหวบ่เป็นบ่
โอ้ บ่จักพารุ่นพี่น้องว่าสิได้หยังมุ่งอีกพารุ่นเบิ่ง
จักสิได้หยังมุงพี่น้องเอ้ยถ้าลุ้นเบิ่งคันเราบ่ได้เงินซื้อสังกะสีเราก็สิเงินก็ยังบ่ทันได้
ว่าสิ <coughs> พารุ่นเบิ่งนำกันพี่น้องนี่เฮาก็สิไปเลื่อยไม้อีกบัดนี้พี่น้อง
หาลุ้นบ่สิได้หยังมุงสิได้สังกะสีบ่หรือว่าสิสานผ้าใบตองมุง
เลื่อยแค่ มื้อมื้อนี้ได้แต่ซ้ำนี้พี่น้องมื้อนี้
เบิ่ง
แป้นเฮาก็มีเท่านี้เด้หาหกแผ่นนี่พี่น้องเลื่อยเอาซ้ำนี่เลื่อยบ่เป็นพี่น้องเบิดน้ำมันห้าหกลิตร
เฮ้ย ถ้าเอาสานผ้าใบตองมุงนี่เอาลูกออกมานอนหน้านี่มันสิบ่รั่วบ่
หัวแล้วจักแล้วสารสารดีก็บ่หัวสารดีสารบ่ดีก็หัว
ย้านย้านพ้นหัวห้ามลูกนี่แหละมาลุ้นเบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องไปที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปเนาะพี่น้องพอกันคลิปหน้ากับสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน
สบายดีพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดทุกคนทุกคน